ก็สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะชาวหลักคัน ที่เล่นเหยื่อปลอม ก็วันนี้ก็ได้เอาเหยื่อปลายเขาครับผมปลายเขาควายเผือกเขาวัว เผือกลายเสือแล้วก็เขาควายดำ มา test action ให้ชมก็ชุดนี้จะเป็นงานมีเสียงในตัวครับผม ก็เผือกอีกตัวเผือกวัวเผือกควายอีกตัวก็จะตัวเล็กครับผมไม่มีเสียงแต่ยาว 5.3 เซน ก็ตัวนี้จะยาวที่ 7.5 เซน เผือกวัวตัวนี้ก็จะ อยู่ที่ 5 เซน เขาควายดำตัวนี้อยู่ที่ 4 เซนนะครับผมตัวนี้ action มีเสียงในตัว 3 ตัว ครับผม อย่างถ้ากระตุกปลายคันก็จะได้เสียงแบบนี้นะฮะ ถ้าสายก็อีกเสียงนึง ครับผมสาย ก็จะได้เสียง ประมาณนี้ครับผม ก็ test ให้ชม สามตัวก็จะเป็นเสียง มีเสียงในตัวแล้วผมอีกตัวก็ไม่มีเสียงก็จะ สายตูดครับผม action จะเป็นสายตูดถ้ากระตุกปลายคันก็จะได้ action ปกติตาม สไตล์ของหยดน้ำครับผมเดี๋ยวชมครับผม จะเริ่ม test ที่ 7.5 ก่อนนะฮะ หมุนปกติครับผมใช้รอบ 6 อยู่ฮะคิติก้าชิมิโนคิติก้ารอบ 6ครับผม ก็จะสายมา เสียงน้ำจาก พ้นหลังตัวเหยื่อก็จะดังบุบบับบุบบับมา หมุนปกติครับผม อีกไม้นะครับผม 7.5 เดี๋ยวยังไงสนใจ ถ้า งานไม่พอ ให้ลูกค้าก็เดี๋ยวยังไงสั่งทำได้ครับผม โอเค เพราะว่างานชุดนี้มีน้อยครับผมงานสั่งเยอะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น 5 เซนนะครับผม ถ้ากระตุกก็จะได้เสียงนี้ สายก็ ประมาณนี้ชม action นะ หมุนปกตินะผม งานตัวนี้ 5 เซนนะ โอเคอีกไม้แล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รับชม โอเคครับผม ตัวต่อไปจะเป็น4เซนนะครับผม เขาควายดำ กระตุกนะ ถ้าสายก็จะได้เสียงนี้ ชม action นะครับผม สำหรับงาน4เซน งานตัวสายมีเสียงจะตัวเล็กจะสายถี่หน่อยนะ เพราะช่วงชักสั้น ตัวเหยื่อสั้นครับผม งานแบบนี้ผมไว้ใช้เล่นปลาช่อนครับผม4เซน คล้ายๆกบสายเลยครับผมดูอีกไหมครับผม ถ้าหมุนไวๆจะเหมือนกบสายครับผม ดู action นะ สายสวยงามครับ4เซน หมุนปกติครับผม พูดง่ายๆใช้แทนกบสายได้เลย ครับผม ตัวนี้ผมใช้อยู่ ครับผม สนใจยังไงถ้าของไม่พอก็สั่งทำได้ครับผม อีกตัวจะเป็น งาน 5.3 เซนนะครับผม ตัวนี้ตัวเล็กแต่ยาว ปลายเขาควายเผือกครับผม เดี๋ยวชม action ไม่มีเสียง ตีไกลดิ สายมาถี่ๆเหมือนกันครับผม เลื้อยเหมือนงูเลย มีเสียงครับผม แถมอีกไม้ครับผม ไม้สุดท้าย โอเค ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชม 5 นาทีกว่าเกือบ6 นาที ครับผม